ระบบโฮมุนหรือสัตว์เลี้ยง เราสามารถทำการเพาะเลี้ยงและผสมได้ ยิ่งถ้าเรามีขั้นสูง บอกเลยว่าความสามารถจะไปสุดทางแบบมากๆ เขามีทั้งรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง ไปยันจนถึงรุ่นที่ สี่ ทำได้ไม่มีจบ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม LORDNINE Infinite Class Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง เติมเกม Dragonica Origin ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop ในส่วนของระบบโฮมุนในการที่เราจะได้มาเราต้องทำการเพาะเลี้ยงก่อน เพาะเลี้ยงเราต้องใช้เซลล์ เซลล์ก็จะแยกเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ จนไปถึงเบอร์ที่ สิบสี่ ยิ่งเบอร์ที่มีตัวเลขเยอะก็จะได้รับแต้ม point เยอะ ถ้าเราใส่จนถึง สิบ point นะครับ ก็จะสามารถเพาะเลี้ยงเป็นโฮมุนออกมาได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวไหนนะครับ เขาจะมีระดับความหายากแตกต่างกันไปในแต่ละตัว และก็จะมีระดับความหาง่ายด้วยนะครับ อันไหนที่เปอร์เซ็นต์เยอะโอกาสมันก็จะสูงเป็นปกติ เราสามารถดูเชื้อสายสายพันธุ์ได้จากตรงนี้เลยครับ แต่ก่อนอื่นดูที่ตรง point กันก่อน ด้วยความที่ว่าเซลล์เพาะเลี้ยงเขามีเป็นเบอร์แบบนี้ใช่ไหมครับ ยิ่งถ้าเราสามารถใส่เบอร์ที่สูงแต้ม point จะสูง เวลานั้นถ้าเราใส่ซ้ำๆมีหลายอัน ก็จะเกี่ยวโยงกับพันธุกรรม หรือก็คือขั้นของโฮมุนที่เราจะได้รับ คือโฮมุนอ่ะของเขาก็จะมีเป็นรุ่นแล้วก็ขั้น ขั้นเนี่ยจะมีผลกับ status นะครับ อย่างรุ่นที่หนึ่ง สมมติว่าเป็นขั้นสอง ขั้นสองเนี่ยก็จะมีพวกค่า status แบบนี้ damage ทั้งหมดลด damage ระยะใกล้ มันขึ้นอยู่กับตัวนั้นๆด้วยนะครับ เพราะแต่ละตัวเนี่ยจะให้ผลเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกัน เขาจะมีพันธุกรรมอาวุธ พันธุกรรมชุด แล้วก็พันธุกรรมสิ่งตกแต่ง โดยแน่นอนสูงสุดของขั้นที่เราจะสามารถใส่ได้ถ้ามีแต่เบอร์ สิบสี่ นะครับ แล้วก็ใส่ไป สิบ อัน เพราะสูงสุดในการใส่เซลล์เนี่ยเราจะใส่ได้ สิบ อันด้วยกันนะครับในการเพิ่มระดับ ถ้าขั้นที่ สิบเอ็ด อย่างตัวสุดท้ายหนุ่มน้อยเบสบอลเขาจะบวก damage ทั้งหมด พี พี หกเปอร์เซ็นต์ มีลด damage พี พี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราการฟื้นฟูยา สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ <laughs> แล้วเวลานั้นถ้าเราทำการผสมนะครับเป็นรุ่นที่สอง แน่นอนเขาก็จะมีเป็นระดับขั้นด้วย รุ่นที่สอง กับรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สองเนี่ยค่า status ก็จะสูงมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ อย่างที่เราเห็นเลย และรุ่นที่สาม ค่า status ก็จะสูงขึ้นไปอีก สูงสุดจะอยู่ที่รุ่นที่สี่นะครับเขาจะบวกให้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่ารุ่นแรกเท่าตัว แล้วก็จะมีพวก damage ทั้งหมดลด damage ที่ได้รับ ฉะนั้นโฮมูนเนี่ยจึงเป็นระบบที่สำคัญมาก แต่การที่เราจะได้รับเซลล์พวกนี้มานะครับเขาจะมีพวกกิจกรรม หลากหลายเมนู หรือเราจะผ่านด่านผ่านเนื้อเรื่องผ่าน quest เราก็จะได้รับกล่องแบบนี้มา เมื่อเรากดใช้งานเขาก็จะสุ่มเซลล์ก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงของเราจะดีมากพอหรือเปล่า เราก็กดใช้งานกล่องได้เลยนะครับ หรือบางทีถ้าเราใส่โค้ดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับของที่ดีมากขึ้น แต่ถ้าเราอยากจะหาแบบง่ายๆหาได้นะครับ ก็จะมีร้านค้ามิตรภาพที่เขาก็จะมีกล่องขายสัปดาห์ละสิบกล่องด้วยกันก็มาซื้อได้ แต่หลังๆน่าจะมีเป็นพวกแพ็กเกจในส่วนนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ หลังจากที่เรามีเซลล์เรียบร้อยแล้ว แน่นอนนะครับ เราก็มาทำการผสมสัตว์เลี้ยงได้เลยอ่ะก็ใส่ไปนะครับ ตามขั้นที่เราอยากจะได้รับ สมมติว่าผมจะทำขั้นสาม โอกาสที่เราจะได้ลูกแมวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกกระต่ายนะครับอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่พวกตัวหายากตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาวที่เจิดจรัสนางฟ้าจิ๋วหรือจะเป็นปีศาจจิ๋วแต่ตัวที่เก่งที่สุดจะเป็นสวีทหวานจ่อยนะครับโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มาก็จะดีที่สุดของขั้นที่สาม แล้วก็ไปผสมอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราจะเอาแค่ขั้นสอง อันนี้ทำแต้มให้ถึงแค่ สี่สิบ แต้มก็ได้แล้วนะครับแบบนี้ดีที่สุดของขั้นสองจะเป็นตัวตลกแสนสนุกฉะนั้นเราสามารถลองผสมหรือเพาะเลี้ยงดูก่อนได้นะครับอืม ยิ่งขั้นสูงก็จะยิ่งดีอันนี้ผมได้พรแห่งชีวิตเป็นโฮมุนตัวนี้ดีหรือเปล่าเฉยๆ <laughs> ปกติส่วนถ้าเราจะทำการผสมนะครับเราก็แค่ทำการอัปเกรดเลเวลของโฮมุนให้ถึงตามที่กำหนดโดยหลักๆแล้วก็คือเลเวลสิบเพียงแค่นี้เราก็จะสามารถผสมได้แล้วอ่าเราก็กดลงทะเบียนแบบนี้นะครับก็จะเป็นการเชื่อมลองกดผสมดู จริง รุ่นที่หนึ่งนะครับอ่ะเขาก็จะ ผสมออฟสุ่ม ปึ๊บแล้วเราก็จะได้เป็นรุ่นที่สองค่า status ก็จะสูงขึ้นเห็นไหมครับร่างก็จะถูกอัปเกรดการกิน อี พี ของเขาก็จะเยอะมากขึ้นด้วยหลังจากนั้นถ้าเราอยากได้รุ่นที่สามเราก็เอารุ่นที่สองเนี่ยสองตัวนะครับเพื่อผสมเป็นรุ่นที่สามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงรุ่นที่สี่ของการเพาะเลี้ยงได้เลยถ้าอยากได้ค่า status ไปสุดทางนะนี่ก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับโฮมุนนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยเผื่ออยากได้สัตว์เลี้ยงเก่งๆก็ลองไปผสมกันเพื่อที่เราจะได้ค่า status แล้วก็เป็นเป็นตัวช่วยในการร่วมเดินทางเจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ